เมื่อยามเย็นมาถึง หลายคนคงคุ้นเคยกับภาพเดิม คือสวมรองเท้าคู่เดิมแล้วรู้สึกขับขึ้น ข้อเท้าบวมจนเห็นรอยกด พอลุกขึ้นหลังจากนั่งนาน ขาก็หนักจนก้าวไม่ออก เหมือนขาไม่เป็นของตัวเอง หลายคนโทษว่าเพราะอายุ แต่ความจริงคือร่างกายกำลังร้องขอความช่วยเหลืออย่างเงียบๆ เมื่ออายุมากกว่า 60 ปี ร่างกายสร้างคอลลาเจนน้อยลง หลอดเลือดอ่อนแรง ของเหลวจึงค้างที่ขาง่ายขึ้น ยิ่งกินเค็ม ดื่มน้ำไม่พอ หรือได้โพแทสเซียมน้อย อาการบวม ตะคริว และหนักขายิ่งชัด แต่ข่าวดีคืออาหารพื้นบ้านหลายอย่าง สามารถช่วยลดบวมและฟื้นคอลลาเจนได้โดยไม่ต้องใช้ของแพงเลย ในคลิปนี้เราจะพาไปรู้จักอาหาร 5 กลุ่มที่ทั้งช่วยลดบวม กระตุ้นการไหลเวียน และเสริมคอลลาเจนตามธรรมชาติ ที่สำคัญอาหารชนิดที่ 3 หลายคนกินทุกวันแต่ทำผิดวิธีจนเสียประโยชน์แทบทั้งหมด ถ้าคุณกำลังมีอาการขาบวม หนักขายามเช้า หรือเดินแล้วตึงเสียวบ่อย ขอให้อยู่จนจบ เพราะช่วงท้ายจะมีคำแนะนำจำเป็นสำหรับผู้ที่มีโรคไต หัวใจหรือเบาหวาน เพื่อให้ปลอดภัยและเห็นผลจริง ผลไม้ตัวแรกที่อยากให้ผู้สูงวัยเริ่มจากวันนี้ คือแตงโม หลายคนอาจคิดว่าเป็นเพียงผลไม้หวาน กินแก้กระหายในวันที่อากาศร้อน แต่จริงๆ แล้ว แตงโมมีพลังมากกว่านั้นมาก โดยเฉพาะกับผู้ที่มีอาการขาบวม ปวดตึง หรือรู้สึกหนักขาช่วงเย็น แตงโมมีน้ำตาลธรรมชาติอยู่จำนวนมาก ทำให้ช่วยฟื้นสมดุลของเหลวในร่างกายได้ดีอย่างรวดเร็ว เหมือนเติมน้ำให้ผิวและหลอดเลือดในช่วงเวลาที่ร่างกายอ่อนล้า แตงโมยังช่วยให้เลือดไม่ข้นจนเกินไป ทำให้เลือดเดินถึงปลายเท้าได้ง่ายขึ้น แต่อีกสิ่งที่หลายคนมักพลาด คือเวลาในการกินและปริมาณที่เหมาะสม หากกินแตงโมทันทีหลังอาหาร หรือกินในปริมาณมากเกินไป ร่างกายจะรับน้ำตาลเร็วเกิน และประโยชน์ที่ควรได้รับแทบจะหายไปทันที การเลือกกินแตงโมระหว่างมื้อ หรือช่วงที่ท้องไม่หนักเกินไป ทำให้ผู้สูงวัยรู้สึกขาเบาและไม่บวมง่าย เป็นเหมือนตัวช่วยเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวันโดยไม่ยุ่งยากเลย
แตงโมช่วยผู้สูงอายุได้ด้วยเหตุผลสำคัญหลายอย่าง เหตุผลแรกคือน้ำตามธรรมชาติที่มากทำให้เลือดมีความเหลวกำลังดี ไหลเวียนไปปลายเท้าได้ง่ายขึ้น ช่วยลดอาการบวมที่ข้อเท้า และลดความรู้สึกตึงที่น่อง โดยเฉพาะผู้ที่นั่งนาน หรือยืนนาน จนเลือดไหลเวียนได้ไม่ดี เหตุผลที่ 2 คือสารซิทรูลีน ซึ่งช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลาย ลดความเกร็งของกล้ามเนื้อ และลดโอกาสเกิดตะคริวในตอนกลางคืน การกินแตงโมในปริมาณพอดีสม่ำเสมอ จึงช่วยให้ผู้สูงวัยตื่นมาแล้วขาไม่หนักเหมือนก่อน สิ่งสำคัญที่อยากเตือนคือ ควรกินระหว่างมื้อ ไม่ใช่หลังอาหารทันที เพราะจะทำให้ระดับน้ำตาลขึ้นเร็วเกิน โดยเฉพาะในผู้ที่ควบคุมเบาหวาน การจับคู่แตงโมกับถั่วปริมาณเล็กน้อย หรือชีสเล็กชิ้น ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้อิ่มนานขึ้น ผู้สูงวัยหลายคนที่ปรับวิธีกินแบบนี้ มักเล่าว่ารู้สึกว่าอาการบวมลดลงจริง และขาไม่ตึงเมื่อยเหมือนเดิม
ผลไม้ตัวที่ 2 คืออะโวคาโด ผลไม้ที่หลายคนหลีกเลี่ยงเพราะคำว่าไขมันสูง ทั้งที่ในความจริงแล้ว ไขมันดีในอะโวคาโด คือสิ่งที่ร่างกายผู้สูงวัยต้องการมาก อะโวคาโดช่วยให้ผนังหลอดเลือดลื่นและยืดหยุ่น เลือดจึงไหลเวียนไปเลี้ยงปลายเท้าได้ดีขึ้น ลดอาการบวม และลดความรู้สึกหนักขา โดยเฉพาะในวันที่เดินหรือยืนนาน นอกจากนี้อะโวคาโดยังอุดมด้วยโพแทสเซียมและแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว ลดตะคริว และความตึงเสียวที่เกิดขึ้นบ่อยในผู้สูงวัย หากกินร่วมกับผักใบเขียว หรือเมล็ดธัญพืชปริมาณเล็กน้อย จะช่วยเพิ่มการดูดซึมวิตามินที่สำคัญต่อการไหลเวียน และการฟื้นฟูผิว อะโวคาโดเป็นเหมือนเครื่องเติมพลังช้าแต่สม่ำเสมอ ทำให้ร่างกายมีวัตถุดิบในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อทั้งวัน ใครที่เริ่มกินวันละครึ่งผล มักสังเกตว่าอาการบวมปลายวันลดลงอย่างชัดเจน
อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่เหมาะกับผู้สูงวัยอย่างยิ่ง เพราะให้ทั้งไขมันดีที่ช่วยให้ผนังหลอดเลือดยืดหยุ่น และยังมีโพแทสเซียมในระดับที่ช่วยปรับสมดุลโซเดียมในอาหารไทย ซึ่งมักเค็มมากกว่าที่คิด โพแทสเซียมจึงช่วยลดการกักเก็บน้ำในเนื้อเยื่อ ลดโอกาสเกิดอาการบวมที่ข้อเท้าได้จริง แมกนีเซียมในอะโวคาโดยังช่วยลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อที่เป็นสาเหตุหนึ่งของตะคริวอย่างได้ผล การกินอะโวคาโดอย่างถูกวิธี คือกินแบบไม่ปรุงรส ไม่ใส่น้ำตาล ไม่คลุกมายองเนส แต่กินแบบธรรมชาติ หรือบนขนมปังโฮลเกรนปริมาณเล็กน้อย ผู้ที่ควบคุมไขมันในเลือดควรกินเพียงครึ่งผลต่อวัน และกินสม่ำเสมอมากกว่ากินครั้งเดียวปริมาณมาก ผลที่เห็นได้บ่อยคือรู้สึกขาเบา ผิวที่ขาไม่แห้งง่าย และอาการบวมที่เคยเป็นประจำลดลงจนเห็นได้ชัด
ผลไม้ตัวที่ 3 คือมะละกอ ตัวช่วยสำคัญของผู้สูงวัยที่ระบบย่อยเริ่มทำงานช้าลง มะละกอมีเอนไซม์พาเพนที่ช่วยให้ร่างกายย่อยโปรตีนได้ดี ทำให้กรดอะมิโนถูกนำไปสร้างคอลลาเจนอย่างเต็มประสิทธิภาพ จึงช่วยทั้งผิวและหลอดเลือดในเวลาเดียวกัน มะละกอยังมีวิตามินซีธรรมชาติสูง ซึ่งจำเป็นต่อกระบวนการสร้างคอลลาเจนในระดับลึก การกินมะละกอช่วงเช้าหรือระหว่างมื้อ ช่วยให้ท้องเบา ย่อยง่าย และไม่ทำให้น้ำตาลพุ่งเร็ว การเลือกมะละกอสุกปานกลาง จะช่วยให้เอนไซม์ยังทำงานได้ดี ผู้สูงวัยที่กินมะละกอเป็นประจำมักสังเกตว่า ผิวขาไม่แห้ง หลอดเลือดดูทำงานลื่นขึ้น และอาการบวมช่วงเย็นลดลงมากกว่าก่อนอย่างชัดเจน ผลไม้ทั้ง 3 ชนิดนี้จึงเป็นเหมือนประตูด่านแรก ที่เปิดให้ร่างกายพร้อมรับอาหารกลุ่มต่อไป
ที่จะช่วยเสริมคอลลาเจนได้ลึกกว่าเดิม เมื่อพูดถึงคอลลาเจน ผู้สูงวัยหลายคนมักคิดถึงอาหารเสริมราคาแพง ทั้งที่ความจริงอาหารบ้านๆบางอย่างให้คอลลาเจนตามธรรมชาติที่ดูดซึมง่ายกว่า อาหารตัวแรกที่อยากให้เริ่มคือไข่ โดยเฉพาะไข่ทั้งฟอง เพราะไข่แดงอุดมด้วยไกลซินและโปรลีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนสำคัญในการสร้างคอลลาเจน ช่วยทั้งผิว ข้อต่อ และหลอดเลือด ผู้สูงวัยจำนวนมากบอกว่ารู้สึกเดินคล่องขึ้น ขาไม่ตึงง่าย และผิวไม่แห้งเมื่อกินไข่สม่ำเสมอ สิ่งที่ต้องระวังคือวิธีการปรุง ไข่ที่ใช้ไฟแรงหรือทอดจนไหม้จะทำให้เสียคุณค่าสำคัญ วิธีที่เหมาะคือการต้มสุกกำลังดี หรือทำแบบดาวน้ำที่รักษาความอ่อนนุ่มของโปรตีนและคอลลาเจนไว้ได้มากกว่า
ร่างกายผู้สูงวัยต้องการกรดอะมิโนจากไข่เพื่อสร้างเส้นใยคอลลาเจนใหม่ ซึ่งช่วยให้ผิวหนังและข้อต่อแข็งแรงขึ้น รวมทั้งช่วยให้การไหลเวียนเลือดลงสู่ปลายขาดีขึ้น การกินไข่คู่กับผักที่มีวิตามินซี เช่นผักใบเขียวหรือมะเขือเทศ จะช่วยให้กระบวนการสร้างคอลลาเจนสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ผู้ที่มีไขมันในเลือดสูง ควรปรึกษาแพทย์เพื่อกำหนดปริมาณที่เหมาะสม แต่โดยทั่วไปแล้ว ไข่เป็นอาหารที่ราคาย่อมเยา กินง่าย และให้ผลจริงสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการฟื้นความแข็งแรงของขา โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริม
อาหารตัวที่2คือ ปลาตัวเล็กที่กินได้ทั้งหนังและก้าง เช่นปลาซาดีนหรือปลาตัวเล็กในตลาดไทยทั่วไป หลายคนมองว่าเป็นของธรรมดา แต่จริงๆ แล้วเป็นแหล่งคอลลาเจนธรรมชาติชั้นดี เพราะได้ทั้งหนัง เนื้อ และก้างอ่อนในคำเดียว การกินปลาตัวเล็กทำให้ข้อต่อแข็งแรงขึ้น หลอดเลือดยืดหยุ่นขึ้น และยังมีโอเมก้าช่วยลดอักเสบเล็กน้อย เหมาะมากกับผู้สูงวัยที่เดินนานแล้วรู้สึกปวดตึง การปรุงให้ได้ผลดีที่สุดคือ การต้ม นึ่ง หรืออบแทนการทอด และการบีบน้ำมะนาวเล็กน้อยก่อนกินจะช่วยลดกลิ่น และเพิ่มการดูดซึมแร่ธาตุ
ปลาตัวเล็กให้ทั้งคอลลาเจนจากหนังและเนื้อ และให้แคลเซียมจากก้างอ่อน ที่ดูดซึมง่ายทำให้หลอดเลือดและข้อต่อทำงานได้ดีขึ้น เมื่อหลอดเลือดยืดหยุ่น เลือดจะไหลลงปลายขาได้สม่ำเสมอ จึงช่วยลดอาการบวมที่ข้อเท้าได้จริง กรดไขมันโอเมก้ายังช่วยลดการอักเสบตามข้อและน่องได้ดี ผู้สูงวัยที่เป็นตะคริวบ่อย ก็มักอาการดีขึ้นเมื่อเพิ่มปลาตัวเล็กในมื้ออาหาร สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง คือปลาทอดหรือปลาที่ปรุงเค็มเกินไป เพราะจะทำให้สูญเสียประโยชน์ของคอลลาเจน และเพิ่มภาระให้ไตโดยไม่จำเป็น
อาหารตัวที่ 3 คือซุปกระดูก ซึ่งหลายคนทำกินอยู่ทุกวัน แต่กลับต้มแรงเกินไปจนคอลลาเจนแตก และไม่เหลือประโยชน์ ซุปกระดูกที่ดีควรใช้ไฟอ่อน เคี่ยวจนได้น้ำซุปข้นใสที่มีเจลาตินตามธรรมชาติ เมื่อกินร่วมกับผักที่มีวิตามินซีเล็กน้อย ร่างกายจะนำกรดอะมิโนไปสร้างคอลลาเจนได้เต็มที่ ช่วยให้ขาไม่ตึงง่าย และเดินสบายขึ้น ผู้สูงวัยที่เปลี่ยนจากการต้มแรงมาเคี่ยวไฟอ่อน มักสังเกตว่าขาเบากว่าเดิมอย่างชัดเจน อาหาร 3 ชนิดนี้คือหัวใจสำคัญของการฟื้นฟูคอลลาเจน และจะเห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อใช้คู่กับอาหารกลุ่มถัดไป ที่ช่วยลดการกักเก็บน้ำในร่างกาย เมื่อเติมคอลลาเจนให้ร่างกายแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการลดการกักเก็บน้ำส่วนเกิน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของอาการขาบวม ปวดตึง และรู้สึกหนักเวลายืนหรือเดินนาน ผักอย่างแรกที่อยากให้ผู้สูงวัยเพิ่มในมื้ออาหาร คือผักบุ้งไทย ผักที่หลายบ้านมองว่าเป็นเพียงผักราคาถูก แต่ความจริงแล้วผักบุ้งมีโพแทสเซียมและแมกนีเซียม ที่ช่วยให้ร่างกายปรับสมดุลน้ำตามธรรมชาติทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น และลดอาการบวมจากโซเดียมเกินโดยไม่ต้องพึ่งยา ผักบุ้งยังช่วยคลายตัวของกล้ามเนื้อทำให้ผู้สูงวัยที่ปวดตึงที่น่อง หรือเป็นตะคริวง่ายรู้สึกดีขึ้นอย่างชัดเจน เคล็ดลับสำคัญคือ ไม่ควรผัดด้วยน้ำมันมากเกินไป เพราะจะทำให้คุณค่าลดลง การลวกหรือต้มสุกพอดี แล้วราดด้วยกระเทียมเจียวเล็กน้อย จะทำให้ผักบุ้งย่อยง่าย และยังคงคุณประโยชน์ที่ช่วยลดบวมได้ดีที่สุดค่ะ
ผักบุ้งเหมาะกับผู้สูงวัยอย่างยิ่ง เพราะให้แร่ธาตุที่ช่วยรักษาสมดุลระหว่างโซเดียมและโพแทสเซียม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการลดอาการบวมที่ขา ผู้สูงวัยจำนวนมากได้รับโซเดียมจากอาหารไทยแบบไม่รู้ตัว ทั้งจากน้ำปลา น้ำซุปก้อน และอาหารแปรรูปทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำไว้ในเนื้อเยื่อ ผักบุ้งช่วยดึงน้ำส่วนเกินออกจากระบบ และช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลาย เมื่อกินเป็นประจำ จะลดความรู้สึกหนักขา และช่วยให้เดินไกลขึ้น ผู้ที่มีปัญหาไทรอยด์ต้องระวังการกินมากเกินไป แต่สำหรับผู้สูงวัยทั่วไป ผักบุ้งคือผักที่ช่วยลดบวมได้จริง โดยไม่ทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำเหมือนการใช้ยาขับปัสสาวะ
ผักตัวที่ 2 คือขึ้นช่ายฝรั่ง ผักสีเขียวอ่อนที่ดูธรรมดา แต่เต็มไปด้วยสารฟัตทไลซ์ซึ่งช่วยให้หลอดเลือดคลายตัวทำให้เลือดเดินสะดวกขึ้น โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่มีอาการตึงน่อง หรือรู้สึกหนักที่ข้อเท้าตอนเย็น ขึ้นช่ายฝรั่งยังมีใยอาหารสูง ช่วยให้ร่างกายขับโซเดียมส่วนเกินอย่างเป็นธรรมชาติ และไม่ทำให้ร่างกายขาดน้ำ การกินแบบสดหรือแช่เย็นเล็กน้อย จะช่วยรักษาคุณค่าของสารฟัตทาไลซ์ได้ดีที่สุด และถ้านำมาผสมกับมะนาวเล็กน้อย จะช่วยให้รสชาติสดชื่นขึ้น ผู้สูงวัยที่เริ่มกินขึ้นช่ายฝรั่งทุกวัน มักพบว่าขาบวมลดลงในไม่กี่วัน และรู้สึกว่าการลุกเดินหลังนั่งนานไม่หนักเหมือนเดิม
ขึ้นช่ายฝรั่งมีบทบาทสำคัญมากสำหรับผู้สูงวัยที่มีปัญหาบวมจากการสะสมของโซเดียมและเลือดไหลเวียนช้า สารพลาทไลท์ช่วยให้ผนังหลอดเลือดยืดหยุ่น ลดแรงดันในเส้นเลือดฝอยบริเวณข้อเท้า ทำให้น้ำที่ค้างอยู่ถูกระบายออกอย่างเป็นธรรมชาติ ปริมาณโพแทสเซียมที่สมดุลในขึ้นช่ายฝรั่งอย่างดี ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว ลดอาการตะคริวตอนกลางคืน ผู้ที่ชอบปั่นน้ำผักควรระวัง เพราะขึ้นช่ายฝรั่งแบบคั้นแยกกากทำให้ใยอาหารหายไป การกินแบบเป็นชิ้นหรือใส่ในซุปจะได้ผลดีกว่า ผู้ป่วยไตรุนแรงต้องปรึกษาแพทย์ เพราะขึ้นช่ายฝรั่งช่วยขับน้ำเล็กน้อย แต่สำหรับผู้สูงวัยทั่วไป ถือเป็นผักที่ช่วยลดบวมได้ดีและปลอดภัย
อาหารตัวที่ 3 ในกลุ่มนี้คือถั่วขาว หรือถั่วลันเตาเมล็ดใหญ่ที่ให้โพแทสเซียมสูงตามธรรมชาติ ช่วยปรับสมดุลโซเดียมที่ทำให้ขาบวมและรู้สึกหนัก ถั่วขาวยังมีใยอาหารที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้เหมาะกับผู้สูงวัยที่ต้องควบคุมน้ำตาลในเลือด การกินถั่วขาวต้มอุ่นๆ วันละ1ถ้วยเล็ก ช่วยให้ขาเบาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะผู้ที่บวมช่วงปลายวัน การแช่ถั่วก่อนต้ม ช่วยให้ย่อยง่ายขึ้น และลดแก๊สในกระเพาะอาหาร ถั่วขาวทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำธรรมชาติ ที่ช่วยดูดซึมโซเดียมส่วนเกิน แต่ยังรักษาน้ำดีที่ร่างกายต้องการไว้ทำให้ไม่เพลียและไม่เวียนหัวเหมือนการขับน้ำแรงเกินไป อาหาร 3 อย่างนี้คือรากฐานของการลดบวมแบบยั่งยืน และในหัวข้อถัดไป เราจะพูดถึงอาหารที่ช่วยให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้นแบบลึกยิ่งกว่าเดิม เมื่อร่างกายเริ่มขับน้ำส่วนเกินได้ดี จากผักและถั่วในหัวข้อที่ผ่านมา ขั้นตอนต่อไปคือการเปิดทางให้เลือดไหลเวียนลึกถึงระดับหลอดเลือดฝอย เพราะอาการขาชา หนักขา หรือรู้สึกตึงเสียวเวลายืนลุกเดิน มักเกิดจากเลือดเดินไม่ทั่วถึง อาหารตัวแรกที่อยากให้เพิ่มคือบีทรูท ผักสีแดงเข้มที่หลายคนอาจไม่คุ้นเคย แต่เต็มไปด้วยไนเตรตตามธรรมชาติ ที่ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวทำให้เลือดไหลลงสู่เท้าและน่องได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บีทรูทยังช่วยเพิ่มการลำเลียงออกซิเจนทำให้ผู้สูงวัยที่รู้สึกขาอ่อนง่ายเวลาเดินไกลมีแรงมากขึ้น การกินบีทรูทแบบนึ่งหรือทำซุปอุ่นๆ จะช่วยรักษาคุณค่าได้ดีที่สุด รสชาติหวานอ่อนตามธรรมชาติทำให้กินง่ายกว่าที่คิด และเมื่อกินสม่ำเสมอ ผู้สูงวัยหลายคนบอกว่ารู้สึกปลายเท้าอุ่นขึ้นและเดินสบายขึ้นโดยไม่รู้ตัว
บีทรูทมีบทบาทสำคัญต่อผู้สูงวัย เพราะไนเตรตธรรมชาติในบีทรูทจะถูกเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นโมเลกุลที่ช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลายและขยายตัว ทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงปลายขาได้ดีขึ้น และลดโอกาสเกิดอาการชาหรือปวดตึงที่น่อง ผู้สูงวัยที่มีความดันสูงก็มักตอบสนองดี เพราะการขยายตัวของหลอดเลือดช่วยลดแรงดันโดยธรรมชาติ การกินบีทรูทแบบดิบไม่เหมาะกับผู้ที่ย่อยยาก การนึ่งหรือต้มแบบสุกกำลังดี จะทำให้ดูดซึมได้ง่ายกว่า และไม่ระคายกระเพาะ ผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะบีทรูทมีผลเล็กน้อยต่อการไหลเวียน แต่สำหรับผู้สูงวัยทั่วไป ถือเป็นอาหารที่ปลอดภัย และช่วยฟื้นฟูเลือดลึกถึงระดับหลอดเลือดฝอยได้ดีอย่างยิ่ง
อาหารตัวที่สองในหัวข้อนี้ คือพริกหวานหลากสี ผักที่ดูธรรมดา แต่เต็มไปด้วยวิตามินซี และสารแอนโทไซยานินที่ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้น โดยเฉพาะหลอดเลือดฝอยที่ปลายเท้า พริกหวานยังช่วยลดอนุมูลอิสระที่ทำให้หลอดเลือดแข็งตึงทำให้เลือดเคลื่อนไหวได้อิสระขึ้น ผู้สูงวัยที่มีอาการขาเย็น ปลายเท้าชา หรือเป็นคนที่ยืนแล้วเมื่อยง่าย มักรู้สึกดีขึ้นเมื่อเพิ่มพริกหวานในอาหารประจำวัน เคล็ดลับคือการกินแบบผัดน้ำหรือย่างเบาๆ เพื่อให้ผิวพริกยังกรอบ และไม่สูญเสียวิตามิน การกินร่วมกับไขมันดีเล็กน้อย เช่นน้ำมันมะกอก1ช้อนชา จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารต้านอนุมูลอิสระได้สูงขึ้นหลายเท่า ทำให้ผลลัพธ์ด้านการไหลเวียนเลือดชัดเจนยิ่งขึ้น
พริกหวานมีข้อดี2อย่างที่สำคัญต่อการไหลเวียนเลือดของผู้สูงวัย อย่างแรกคือวิตามินซีที่ช่วยให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรง ไม่เปราะบาง ไม่อักเสบง่าย ทำให้เลือดไหลได้ลื่นขึ้นตามธรรมชาติ อย่างที่สองคือสารแอนโทไซยานินที่ช่วยลดการแข็งตัวของหลอดเลือด และช่วยให้หลอดเลือดฝอยทำงานได้ดีขึ้น ผู้ที่มีอาการปลายเท้าชา หรือรู้สึกเหมือนเข็มจิ้มเล็กๆ ที่ปลายนิ้วเท้า มักดีขึ้นเมื่อกินพริกหวานอย่างสม่ำเสมอ ผู้ป่วยกระเพาะแพ้ง่าย ควรกินแบบปรุงสุกเพื่อให้ย่อยง่ายขึ้น ไม่ควรกินแบบดิบปริมาณมากเพราะอาจทำให้ท้องอืด การผสมพริกหวานกับโปรตีนดีอย่างอกไก่หรือน้ำมันมะกอก จะช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมหลอดเลือดได้ดีขึ้น และเมื่อทำควบคู่กับผักในหัวข้อก่อนหน้า จะช่วยทั้งลดบวม และเปิดทางให้เลือดเดินได้ลึกกว่าเดิม
อาหารตัวที่ 3 ที่ช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือดได้อย่างลึกคือ หัวบีสีทอง ซึ่งมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับบีทรูทแต่ย่อยง่ายกว่า และไม่ทำให้ท้องอืดเหมือนบางคนเจอในบีทรูททั่วไป
หัวบีสีทองช่วยเพิ่มไนตริกออกไซด์ในร่างกายทำให้หลอดเลือดฝอยเปิดตัว และเลือดเดินถึงปลายเท้าและปลายนิ้วได้ดีขึ้น เหมาะมากกับผู้สูงวัยที่มีอาการขาเย็นง่าย หรือรู้สึกตึงที่น่องเป็นประจำ การกินแบบนึ่งหรืออบเบาๆ ช่วยให้รสหวานธรรมชาติยังอยู่ และสารสำคัญไม่เสียไป เมื่อกินควบคู่กับผักกลุ่นก่อนหน้า จะยิ่งทำให้ขาเบาและเดินคล่องขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในหัวข้อถัดไป เราจะพูดถึงอาหารที่ช่วยลดการอักเสบเล็กๆ ที่แอบรบกวนปลายขาของผู้สูงวัย โดยที่หลายคนอาจไม่รู้ตัวเลย
การไหลเวียนเลือดดีขึ้นแล้ว แต่ถ้าเนื้อเยื่อรอบข้อเท้า น่อง หรือหัวเข่ายังมีการอักเสบเล็กๆสะสมอยู่ อาการตึง หนัก หรือเสียวแปลบก็ยังไม่หายสนิท อาหารตัวแรกในกลุ่มนี้คือขิง สมุนไพรที่คนไทยคุ้นเคยมานาน แต่กลับถูกใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ขิงมีสารจิงเจอรอลที่ช่วยลดอักเสบลึกถึงระดับเส้นเลือดฝอย และเนื้อเยื่อรอบข้อ ช่วยลดอาการบวมหลังยืนนาน และทำให้รู้สึกอุ่นที่ขายังเป็นธรรมชาติ การกินขิงแบบอุ่น เช่นต้มกับน้ำร้อน หรือต้มในซุป จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดีที่สุด และไม่ระคายกระเพาะเหมือนการกินแบบดิบ ผู้สูงวัยหลายคนที่เริ่มดื่มน้ำขิงวันละครั้ง บอกว่าตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกขาเบา ไม่ตึงน่อง และเดินคล่องกว่าเดิมอย่างชัดเจน ขิงยังช่วยให้ระบบย่อยดีขึ้น ทำให้ไม่ท้องอืดตอนกลางคืน ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความรู้สึกหนักขาตอนตื่นเช้า
ขิงเป็นหนึ่งในอาหารลดอักเสบที่มีงานวิจัยรองรับมากที่สุดสำหรับผู้สูงวัย โดยเฉพาะอาการบวมที่ข้อเท้าและความตึงเส้นเอ็นที่น่อง สารจินเจอรอลในขิงมีฤทธิ์ลดสารก่ออักเสบในร่างกาย และช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลายทำให้เลือดไหลเวียนสม่ำเสมอขึ้น ผู้สูงวัยที่มีปัญหาปวดข้อหรือชาที่ปลายเท้า มักตอบสนองดีต่อการกินขิงอย่างสม่ำเสมอ การกินแบบต้ม ดองอ่อน หรือผสมในซุป จะช่วยให้ร่างกายย่อยง่ายกว่าแบบดิบ ผู้ใช้ยาละลายลิ่มเลือดควรปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะขิงมีผลเล็กน้อยต่อการไหลเวียนเลือด แต่สำหรับผู้สูงวัยส่วนใหญ่ ถือว่าปลอดภัย และเป็นหนึ่งในอาหารที่ได้ผลเร็วที่สุด ในการลดอาการตึงลึกที่ขาและข้อเท้า
อาหารตัวที่สองคือมะเขือเทศ ผักที่ดูธรรมดา แต่เต็มไปด้วยไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอักเสบทรงพลัง มะเขือเทศช่วยลดอาการอักเสบเล็กๆ ในผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลได้ลื่นขึ้น และช่วยลดความตึงเสียวที่น่องในผู้สูงวัย มะเขือเทศยังช่วยลดอนุมูลอิสระ ที่ทำให้ผิวและหลอดเลือดเสื่อมเร็ว การกินแบบปรุงสุก เช่นต้มตุ๋นหรือนึ่ง จะทำให้ไลโคปีนดูดซึมได้ดีขึ้น การผัดด้วยน้ำมันน้อยๆ เช่นน้ำมันมะกอก1ช้อนชา จะช่วยเพิ่มการดูดซึมได้อีกหลายเท่า ผู้สูงวัยที่กินมะเขือเทศทุกวัน มักพบว่าขาอุ่นขึ้น เดินลื่นขึ้น และไม่รู้สึกตึงที่ข้อเท้าเหมือนก่อน
ไลโคปีนในมะเขือเทศมีคุณสมบัติลดอักเสบที่ผนังหลอดเลือดโดยตรง และช่วยให้หลอดเลือดฝอยแข็งแรงขึ้น การอักเสบเล็กๆ ที่เกิดสะสมตามข้อเท้าและหัวเข่า มักเป็นสาเหตุของอาการเจ็บตึง หรือรู้สึกหนักเมื่อยืนหรือเดินนานๆ การกินมะเขือเทศสม่ำเสมอ จะช่วยลดอาการเหล่านี้ได้อย่างมีนัยสำคัญ ผู้ที่ย่อยยากควรกินแบบปรุงสุก เพราะช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้น ไม่ควรใส่น้ำตาลหรือปรุงรสจัด เพราะจะทำให้เกิดการกักเก็บน้ำแทนที่จะลดบวม การกินร่วมกับโปรตีนดีอย่างปลาตัวเล็ก หรือไข่ จะช่วยเสริมการซ่อมแซมหลอดเลือดและกล้ามเนื้อทำให้ผลในการลดอักเสบชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
อาหารตัวที่ 3 ในกลุ่มลดอักเสบลึกคือขมิ้นชัน ซึ่งมีเคอร์คูมินที่ช่วยลดอาการอักเสบเรื้อรังได้ดีมาก โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่มีอาการปวดตึงที่หัวเข่า หรือรู้สึกเสียวตามน่องเป็นประจำ ขมิ้นชันช่วยให้เส้นเลือดผ่อนคลาย และลดการอักเสบในเนื้อเยื่อรอบข้อ เมื่อผสมกับพริกไทยดำเล็กน้อย จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คูมินได้ดีขึ้นหลายเท่า การใส่ขมิ้นในซุป แกงจืด หรือดื่มเป็นชาร้อนอ่อนๆวันละครั้ง ช่วยลดความตึงลึกได้จริง ผู้สูงวัยที่ใช้ขมิ้นชันสม่ำเสมอ มักรู้สึกขาเบา เดินง่ายขึ้น และตื่นมาแล้วไม่ตึงเหมือนเดิม และในช่วงถัดไป เราจะสรุปวิธีใช้ทั้ง 5 กลุ่มอาหารให้เห็นผลจริง พร้อมคำแนะนำปลอดภัยสำหรับผู้ที่มีโรคไต โรคหัวใจหรือเบาหวาน
ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ แปลว่าคุณกำลังจริงจังกับการดูแลขา หัวเข่า และการไหลเวียนเลือดของตัวเอง อาหารทั้ง 5 กลุ่มที่พูดถึงไม่ใช่สูตรวิเศษ แต่เป็นพื้นฐานที่ร่างกายผู้สูงอายุตอบสนองได้ดีที่สุด เพราะช่วยทั้งลดบวม ฟื้นคอลลาเจน และทำให้เดินคล่องขึ้นแบบยั่งยืน หลายคนเริ่มเห็นผลภายในไม่กี่สัปดาห์ เมื่อทำต่อเนื่อง คุณไม่จำเป็นต้องกินทุกอย่างในวันเดียว เพียงเลือกวันละ1หรือ2อย่าง และทำให้เป็นนิสัยก็เพียงพอแล้ว ผู้ที่มีโรคไต หัวใจ หรือเบาหวาน ควรเริ่มจากปริมาณน้อย และสังเกตอาการ พร้อมปรึกษาแพทย์หากมีข้อสงสัย เพื่อให้ปลอดภัยและเห็นผลสูงสุด ถ้าคุณอยากให้ขาเบา ไม่บวมง่าย และไม่ตึงเวลาตื่นเช้า ลองเริ่มจากผลไม้หนึ่งอย่างในหัวข้อแรก และสลับกับผักหรือถั่วจากหัวข้อถัดไป
ภายในสัปดาห์นี้ คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และถ้าคุณอยากได้คลิปแนะนำเมนูง่ายๆสำหรับผู้สูงอายุ หรือวิธีปรับมื้ออาหารให้เหมาะกับโรคประจำตัว กดติดตามช่องไว้ได้เลย แล้วเราจะคอยดูแลสุขภาพไปด้วยกันทุกวัน
สุขภาพขาและการไหลเวียนเลือดดีขึ้นได้จริง เมื่อเราปรับอาหารทีละนิดอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายผู้สูงวัยตอบสนองต่อของธรรมดาที่ถูกวิธีเสมอ ไม่จำเป็นต้องพึ่งของแพงหรือสูตรซับซ้อน ขอเพียงเลือกอาหารเหมาะสม และให้เวลากับร่างกาย คุณจะรู้สึกถึงความเบา คล่อง และสบายมากขึ้นทุกวัน ถ้าคลิปนี้ช่วยคุณได้ อย่าลืมติดตามเพื่อไม่พลาดคำแนะนำดีๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของผู้สูงวัยไทยทุกคน ขาเบาทุกวัน เริ่มต้นได้จากจานอาหารของคุณเอง